อยู่ก็สบาย ตายก็เป็นสุข การที่เราจะทำให้เราได้อยู่ก็สบาย ตายก็เป็นสุข เราต้องเข้าใจก่อนว่าที่เราว่าเราตายเป็นอย่างไร เพราะคนส่วนมากเวลาเจ็บ หรือไม่แน่ใจ ว่าตนจะตายหรือไม่ตาย ก็จะพยายามทุกรูปแบบ จะกลัว จะไม่ยอมรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจ ว่าสถานะที่เรียกว่าตายนั้น เป็นอย่างไรก็เลยกลัว ถ้าหากจะจี้ลงไปที่ใจเราจริงๆ เรากลัวความตายหรือไม่ ซึ่งคงไม่ใช่ จริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวความตาย แต่เรากลัวความไม่รู้ ที่ว่าหลังจากที่เราหมดลมหายใจไปแล้วนั้น อะไรเกิดขึ้นกับเรา เราเคยพบแต่สภาวะที่มีชีวิตอยู่ นอนหลับ เจ็บ ซึ่งเรารู้ว่าจะจัดการอย่างไร แต่พอบอกว่าตายเราไม่รู้ว่าเดาไม่ได้ และไม่มีใครที่ตายแล้ว กลับมาบอกให้เราเตรียมวางแผนได้ ฉะนั้นจริงๆ เรากลัวความไม่รู้ ว่าพอหมดลมหายใจแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ทั้งส่วนกายและใจ ซึ่งวันนี้เราจะซ้อมตายกันกลับมาก็ไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งจากการปฏิบัติ เราสามารถทำได้ ดังที่ท่านครูบาอาจารย์ ได้สอนไว้เสมอว่า ตายซะ ตายก่อนตาย ตายก่อนตายในสภาวะที่เราพบ เราพยายามที่จะทำให้ใจของเรา นิ่ง จนกระทั่ง กายกับใจของเราที่ปกติ จะคลุกกันอยู่เหมือนกับน้ำกับน้ำมันนำมาใส่แก้ว แล้วเขย่า ก็จะคลุกกันเป็นสารผสม แทนที่จะใส ก็กลายเป็นขุ่นในภาวะปัจจุบัน ที่เราดำรงชีวิตอยู่กับกายและใจของเรา จะอยู่ในภาวะอย่างนี้ ไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แต่เป็นเหมือนสารผสม ซึ่งเราไม่เข้าใจว่าเป็นเนื้อเดียวกัน สังเกตเวลาที่มีดบาดมือเรา มีดไม่ได้บาดที่ใจเรา แต่บาดที่เนื้อของเรา แต่ทุกคนจะบอกว่า จะขาดใจอยู่แล้ว เจ็บจนจะขาดใจ ไม่ได้สนใจที่เป็นจริงๆ แต่กลับว่าใจเจ็บสะบักสะบอมหมดแล้ว ก็เพราะว่าเราแยกกันไม่ได้ และเมื่อเรามาปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ ว่าใจก็เป็นพลัง กายก็เป็นสสารเป็นดินน้ำลมไฟ หรือคิดในแง่ชีววิทยา กายก็เป็นกลุ่มเซลล์ที่เป็นอวัยวะต่างๆในเซลล์ก็มีทั้งของแข็งและของเหลว ตามภาษาธรรมะ ร่างกายเราเป็นดินกับน้ำ ลมก็เข้าใจว่าลมที่เราหายใจ ไฟคือไออุ่น ซึ่งเราเป็นสัตว์เลือดอุ่น ต่อให้อุณหภูมิเป็นอย่างไร ต่อให้ฝนตกหรืออากาศหนาว ตัวเราจะไม่เย็นตามอุณหภูมิสภาพแวดล้อม เราจะสร้างความร้อนขึ้นในตัวเรา เพื่อให้ยังคงสภาพอุณหภูมิตัวเรา 37 องศา ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิเย็นกว่านี้ เราจะไม่สบาย หรือร้อนกว่านี้ เราก็ไม่สบาย ถ้าเป็นกบหรือสัตว์เลือดเย็น ถ้าอุณหภูมิข้างนอกเย็นตัว มันก็จะเย็นตาม ข้างนอกอุ่นตัว มันก็จะอุ่นตาม และเมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็มาดูว่า ถ้าร่างกายของเราที่บอกว่าเป็นดินกับน้ำนี้ เทียบกับเป็นน้ำ ใจของเราที่เป็นพลังเทียบเป็นน้ำมัน อย่างไรน้ำกับน้ำมันก็ไม่เคยผสมกัน จนเป็นสารละลาย และพูดได้ว่าอาจทำให้เราเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อเดียวกัน และเมื่อเป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า ให้เราทำสภาวะของเราให้นิ่ง เหมือนเราเอาน้ำกับน้ำมันที่เราเขย่าตั้งไว้ ให้นิ่งแล้วอย่าไปกระเทือน ที่ว่าขุ่นขาวก็จะแยกกัน น้ำก็จะตกลงสู่ข้างล่าง น้ำมันก็จะอยู่ข้างบน ถ้าเราวางให้ดี ก็จะแยกกันสนิทได้ ซึ่งถ้าเราดูไม่ดี ก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่พอดูให้ดีๆ จะมีรอยบางๆ ซึ่งน้ำมันจะอยู่ข้างบน น้ำจะอยู่ข้างล่าง และการที่เรามาทำสมาธิ คือให้ใจของเรานิ่ง จนกระทั่งเหมือนแยกออกจากกาย และการนั่งสมาธิ ให้ใจรวมเป็นสมาธิ เพื่อจะแยกกายแยกใจ เหมือนที่เราแยกน้ำกับน้ำมัน ถ้ามือเราเที่ยงก็จะเทน้ำมัน ออกจากแก้วหนึ่ง ไปไว้อีกแก้วหนึ่ง จนไม่มีน้ำมันเหลือสักหยด น้ำมันก็แยกเป็นน้ำมัน น้ำก็แยกเป็นน้ำ ก็เหมือนสภาวะของใจที่เรานิ่ง เป็นสมาธิลงรวม ใจก็จะเป็นใจ กายก็จะเป็นกาย ในสภาวะนั้น ถ้าใครได้สัมผัส ก็จะเชื่อ เพราะว่าเราจะรู้เลยว่า เราไม่ได้มากังวลกับร่างกาย หรือในคนบางคนที่เจ็บไข้มากๆ และมีความปวด จนกระทั่งยาแก้ปวดก็ช่วยไม่ได้แล้ว ถ้าทำสมาธิเป็น ก็จะแยกใจออกไปหาที่พัก ร่างกายก็เหมือนได้เยียวยาได้พักผ่อน ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้ายังซ่อมแซมไหว ก็จะฟื้นคืนตัวมา ถ้าซ่อมแซมไม่ไหว ก็จะต้องแยกจากกัน ถ้าอย่างนี้อยู่ก็สบาย ตายก็เป็นสุข แต่เวลาพูดนั้นพูดง่ายค่ะ ถ้าเผื่อเรายังไม่เคยปฏิบัติ จนกระทั่งเราแยกใจออกจากกายเรา หรือแยกใจเราออกจากความเจ็บปวดได้ อยู่ก็ไม่สบาย ตายก็ไม่เป็นสุข เพราะเราไม่รู้ตัวเรา ปากว่าจะไม่ยึดติด จะไม่เจ็บ แต่ความเคยชินอุปทาน ความยึดมั่นความสำคัญผิด ทำให้กายกับใจของเราติดกัน เหมือนโดนกาวตราช้างติด พอจะแยกออกจากกัน มันก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บ เหมือนโดนดึงเอาหนังกำพร้าออกไปด้วย เพราะอุปทานความยึดมั่นสำคัญผิด ถึงทำให้ทุลักทุเล และเมื่อเห็นอย่างนี้ ก็ต้องลงมือปฏิบัติ เพราะการพูดจะไม่ทำให้เราเกิดความเชื่อและเห็นจริงได้ เพราะเป็นแต่สัญญา ความรู้ของคนเราแบ่งออกได้เป็น3ระดับ คือ 1. รู้ด้วยสัญชาตญาณ ที่เหมือนเด็กยังไม่ทันรู้เวลาอันตรายจะมาถึง ก็จะกระพริบตา เด็กเพิ่งคลอดใหม่ๆ ยังพูดไม่ได้ แต่พอมีอะไรพัดผ่าน เด็กจะกระพริบตาสิ่งนี้เป็นสัญชาตญาณ และอย่างที่สองสัญญา เราไม่รู้ว่าไฟที่ดูสวย แต่มีความร้อน สามารถลวกมือเราได้ พี่เลี้ยงหรือพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็จะบอกว่าอย่าไปจับนะ เพราะถ้าจับแล้วมือจะพอง แต่เราไม่เชื่อ และลองไปจับแล้วก็จริงดังที่ว่า มือพองอย่างนี้ปวดแสบปวดร้อน คราวนี้บันทึกไว้เป็นสัญญา ต่อไปต่อให้ใครมาบอกว่า จับสิ สวย เราก็จะไม่ทำแล้ว เพราะสัญญานี้จำได้แม่นยำ และอย่างที่สามปัญญามีหลายระดับ ปัญญาจากที่ได้ยินได้ฟังมา จากที่ได้อ่านได้ศึกษามา เป็นสุตตมยปัญญา เป็นจินตามยปัญญา แต่ท่านผู้รู้ก็บอกว่าสองอย่างนี้นะ ไม่ใช่สมบัติแท้ของเรา บางครั้งพอไปเจอเข้าจริงๆ ก็ทนความเย้ายวนในใจไม่ได้ ก็จะพาตัวเข้าไปเป็นอันตราย ฉะนั้นค่ะ เราจะต้องคิดพิจารณาไตร่ตรอง หรือได้ผ่านประสบการณ์นั้นๆมากับตนเอง แล้วแหละ รู้ว่าเป็นอย่างนี้ ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่รู้เห็นเป็นขึ้นในใจ เปรียบเหมือนเรายังขี่จักรยานไม่เป็น มีคนสอนเราว่าขี่อย่างไร ก็เกิดสุตตมยปัญญา และจินตามยปัญญา จะเกิดภาวนามยปัญญา เมื่อเราขึ้นไปขี่จักรยานจริงๆ แล้วเราถ้าจะล้ม เราก็ยอมเพราะว่าถ้าเผื่อล้ม ก็จะได้รู้ว่าทำอย่างไร ถึงจะเลี้ยงตัวให้สมดุลได้ พอเราตัดใจว่าล้ม ก็ล้ม ถลอกก็ถลอก เจ็บก็เจ็บเพื่อจะได้จำ คราวนี้เราก็พอที่จะเลี้ยงจักรยานไปได้จนในที่สุด เราก็ขี่จักรยานได้ด้วยความมั่นใจ การที่เราขี่จักรยานได้ด้วยความมั่นใจ เป็นภาวนามยปัญญา เพราะเรารู้แล้ว และต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อมีคนเอาจักรยานมาให้ เราก็สามารถที่จะไปได้ เพราะเรารู้เห็นเป็นในใจแล้วว่า รู้ว่าจะทำอย่างไร การที่จะอยู่ก็สบาย ตายก็เป็นสุข เราจะต้องลองทำสมาธิ จนกระทั่งใจของเรา ที่เหมือนกับน้ำกับน้ำมันที่เขย่า เป็นสารขุ่นสีขาว ค่อยๆนิ่งไป จนกระทั่งกลายเป็นของใสแล้วค่อยๆ เทออกอย่างระมัดระวัง โดยมาก แรกๆพอใจรวม เราคิดว่าจะแยกกายแยกใจ ไปให้ได้มือก็สั่น เขย่าใหม่ก็กลับไปติดกันอีก ฉะนั้นค่ะการทำสมาธิบางครั้ง ก็เหมือนว่าจะรวมดีแล้ว แต่พอนึกว่าตนเองไม่หายใจ ก็จะกระชอกเข้าไปใหม่ รวมกันอีก มีอาการต่างๆนานาอย่างนี้ ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ไม่ต้องท้อใจ ยิ่งเราเก็บสะสมมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความชำนาญมากขึ้น ทำไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปกลัว ทำผิดทำถูกก็ทำไป แล้วเอาสติคอยจับสังเกต และในที่สุดใจเรา ก็จะพอเหมาะพอดีสมาธิจะรวมได้ แล้วเราก็แยกน้ำอันหนึ่ง น้ำมันอันหนึ่ง และพอถอนออกมาจากจิตรวมอย่างนั้น เราก็เชื่อว่าจริงๆ ความตายไม่จะทำให้ใจของเราเจ็บ หรือเสียหาย หรือเป็นอะไรอย่างที่เรากลัวเลย แล้วเราก็รู้ด้วยใจว่า ก่อนที่เราจะมารวมก่อนที่เราจะตาย แต่พอตายไปแล้วก็เป็นใจอันเดิม ไม่มีอะไรถลอกปอกเปิก หรือสูญเสียไปเลย ความรู้ความเข้าใจของเรา มีแค่ไหน ก็ยังมีอยู่เท่าเดิมอย่างนั้นทุกประการ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้ตามที่บอกว่าให้ตายซะก่อนตาย ในเมื่อถึงเวลาที่เราเจ็บหรือเป็นลม ปัจจุบันกระทันหันเราก็ไม่ตกใจ สามารถที่จะตั้งสติจดจ่ออยู่ได้ ด้วยความสงบ อะไรค่ะที่เกิดขึ้นมา เราก็รู้เห็นชัดเจน แต่ถ้าเราไม่ซ้อมอย่างนี้ ไม่ได้ให้สติอยู่กับใจ บางทีพอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เช่นไฟไหม้ หรือการไปพบแพทย์ แล้วได้รับการแจ้งว่าผลการตรวจเลือด พบว่าผลเลือดส่อว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เราก็อาจช็อกเป็นลมไปเลย เพราะเคยมีกรณีคนไข้ ไปตรวจแล้วให้แพทย์บอกตรงๆ ซึ่งทีแรกคนไข้ก็บอกว่ารับได้ พอแพทย์พบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งคุณหมอก็เห็นคนไข้ยืนยันเป็นหนักเป็นแน่น ว่าให้บอกตรงๆไปเถอะ ก็จึงบอกไปว่า ผลการตรวจเลือดของคุณเป็นมะเร็ง ปรากฏว่าคนไข้ที่กำลังนั่งอยู่ ล้มกองลงไปกับพื้น คนไข้ช็อกตายไปเลย เราเอง ไม่รู้จักใจของเรา ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเสบียงให้ตนเองเป็นอย่างไร ใจของเราเมื่อออกจากร่างไป ไม่รู้จะไปดีไปร้าย พยากรณ์ไม่ได้ค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับปริมาณของสติ ที่จะกุมใจเอาไว้ตอนนั้น เหมือนเราทอดลูกเต๋า จะออกเลขอะไรเราก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่ซ้อมให้มีสติอยู่กับใจ อุบัติเหตุต่างๆมากมายก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ เหมือนสมัยพุทธกาลค่ะที่มีเรื่องเล่าว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ปกติท่านก็ทำสมาธิเดินจงกรมอยู่เป็นประจำ ท่านก็สงบ เพื่อนๆก็พยากรณ์ว่าเมื่อตายไป ก็คงไปเป็นพรหม เพราะใจจะสงบเป็นสมาธิอยู่เป็นนิจศีล ปรากฏว่าวันหนึ่งญาติท่าน พี่สาวท่านมาเห็นจีวรท่านหม่นหมอง เพราะท่านไม่มีโยมอุปถาก ท่านเอาแต่ปฏิบัติภาวนา และก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจ กับลาภสักการะ พี่สาวก็จะไปหาจีวรใหม่มาให้พระน้องชาย ซึ่งสมัยพุทธกาลชาวบ้าน ก็ไม่มีเงินซื้อผ้ากากี ที่เป็นผ้าเนื้อละเอียดเนื้อดี เขาก็สามารถทำผ้าฝ้าย ที่เป็นผ้าเนื้อหยาบให้ละเอียดได้ โดยต้องทุบเส้นใยให้ละเอียดจนถึงเนื้อผ้า แน่นและเนียนทำนองผ้ากากีได้ หลังจากที่ตัดเย็บเป็นจีวรดีแล้ว ก็จึงไปถวายพระน้องชาย แต่หลังจากรับจีวรได้ 2-3 วันก็เกิดเป็นลม ซึ่งทีแรกก็กำหนดบริกรรมดีอยู่ แต่ก็มานึกว่ายังไม่ได้ครองจีวรใหม่ ให้พี่สาวได้บุญเลย เมื่อคิดถึงตรงนี้ก็หมดลมหายใจ ในชาดกว่า ความคิดที่อยู่ในใจของเรานั้น อารมณ์สุดท้าย ที่เราหมดลมหายใจ สิ่งนั้นจะเป็นภพใหม่ของเรา พอท่านหมดลมหายใจเท่านั้น ท่านก็ไปเกิดเป็นแมลงตัวเล็กๆเกาะอยู่ที่จีวร พระพุทธเจ้าท่านเล็งเห็นรู้ ก็เลยเรียกประชุมสงฆ์ ว่าสิ่งของ ของภิกษุที่เพิ่งมรณภาพอย่าเพิ่งไปแบ่งกัน โดยรอดู7 วัน ถ้าไม่มีญาติพี่น้องท่านมาเลย ก็ค่อยมาประชุมกันใหม่ เพราะพระพุทธองค์ทรงทราบ ว่าแมลงตัวเล็กๆนั้น มีอายุขัย7 วัน เมื่อไปเกิดเป็นแมลงตัวเล็ก แต่ด้วยความเคยชิน อุปนิสัยที่เคยภาวนาก็ทำอยู่ต่อไป เมื่อครบอายุขัย7 วัน ก็ตายแล้วก็ไปเกิดอยู่ในพรหมโลก เพราะท่านทำสมาธิอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นขาดใจที่เราไม่มีสติรักษาเอาไว้ และไม่พยายามให้ใจอันนี้อยู่กับกายของเราเป็นปัจจุบัน ไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคต ไปตะครุบ เงาอยู่อย่างนั้น เราก็ไม่ปลอดภัย ทำอย่างไร จึงจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจของเราปลอดภัยได้ สิ่งที่ต้องทำคือ ตลอดเวลาที่เราลืมตาตื่นในชีวิตประจำวัน เราไม่ต้องคอยว่าเมื่อไร เราจะมีวันหยุด แล้วก็ไปวัด ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ ไม่ต้องทุกวันในชีวิตประจำวัน อิริยาบถหนึ่งที่เราทำได้เสมอๆ ก็คือการเดินค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเดิน ให้เริ่มฝึกอุปนิสัยว่า พอเท้าซ้ายแตะพื้น ให้เรากำหนดคำบริกรรมว่า ซ้าย พอเท้าขวา แตะพื้น ให้กำหนดว่าขวา เราเดินเร็ว ก็กำหนดเร็ว เดินช้าก็กำหนดช้า พอเท้าแตะพื้นคำบริกรรม ก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับกิริยาที่แตะลงไป ถ้าฝึกอย่างนี้แล้วทำได้อีกหน่อย พอเราเดินใจจะนิ่ง เป็นเดินจงกรมทุกครั้ง ในชีวิตประจำวัน เราสามารถภาวนาได้ทุกๆเวลาทุกวันค่ะ และเมื่อเราเคร่งครัดอย่างนี้กับกิริยาเดิน ต่อไปก็คือการนอนค่ะ ถ้าวันไหนง่วงมากสวดมนต์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องสวดมนต์ แต่เมื่อที่ไรเราหัวถึงหมอนปุ๊บ ห้าม ไม่ให้ฟุ้งซ่านค่ะ ให้ตามลมหายใจเรา ถ้าไม่แน่ใจ ให้เอามือประสานที่ท้อง อย่างน้อยเราก็รู้ว่า ท้องพองท้องยุบ เราก็ตามลมของเราไป จะหลับตรงไหนก็หลับไป มีทุนให้ใจของเราได้เกาะ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไป โดยมาก เวลาเรานอนจิตจะฟุ้งไปทั่วสารทิศ บางทีก็จับไม่ได้ว่าคิดเรื่องอะไรบ้าง บางทีไม่ได้คิดเรื่องเดียวค่ะ คิดสองเรื่องสามเรื่องซ้อนๆกัน ไม่รู้ว่าถ้าตายไปนั้น จะไปตกอยู่ที่เรื่องไหนก่อน อย่างนี้ค่ะ เราควบคุมคุณภาพของเราไม่ได้ เราต้องฝึก พอนอนปุ๊บ ใจเรานิ่ง อยู่กับลมหายใจ หลับไปตรงไหน ก็ให้หลับไปเลย พอตื่นเช้าก็อย่าเพิ่งรีบลุก เรานอนหลับก็คือการเข้าสมาธิ พอออกจากสมาธิ อย่าเพิ่งให้หลุดกระจุยไป พอเราเริ่มรู้สึกตัวตื่น ให้จับลมต่อหายใจเข้าหายใจออก กระทั่งใจเรามีสติ มีลมหายใจดีแล้ว ก็ค่อยๆตะแคงตัวลุกขึ้น ระหว่างนี้ค่ะ ก็ตามอิริยาบถจนกระทั่งไปเข้าห้องน้ำ เราก็ตามไปเท่าที่จะตามได้ อย่างน้อยที่สุดค่ะ เราก็ตั้งฐานให้กับใจเราแล้วว่า เมื่อตื่นขึ้นมา สติกับเราอยู่ด้วยกัน ถึงจะเลื่อนหลุดไปบ้าง ก็คว้าทัน ไม่ใช่ว่าตื่นนอนมา สติยังค้างอยู่บนเตียงนอน ไปมาทั่วสารทิศ พอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ สติอยู่ไหนก็ไม่รู้ คิดอะไรก็ไม่ออก ทำอะไรก็ไม่ถูก บางครั้งก็ทำไปจนจบแล้วก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรพูดอะไร ซึ่งไม่ใช่สิ่งผิดค่ะ ปกติจริงๆ เราเป็นแบบนี้กันตลอดมา สติเราจะอยู่ในระดับที่ปกป้องตนเองไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ฝึก เราจะอยู่ก็ไม่สบาย แต่เราไม่รู้ตัวว่า อยู่ไม่สบายเพราะเราเองบกพร่อง เราทำคุณภาพเราเองไม่ได้เรื่อง และไม่รู้ว่าจะเพิ่มพูนคุณภาพอย่างไร จะทำให้เราปลอดภัยอย่างไร ทุกๆขณะชีวิตคนเราเป็นทางสองแพร่ง คือมรรคหรือสมุทัย ถ้าเราเข้ามรรคได้ถูกผล ก็ต้องเป็นความสิ้นตัณหา ถ้าเราเผลอคิดว่าสมุทัยเป็นมรรคที่ออกมาก็จะเป็นทุกข์ให้ตนเอง เมื่อไม่ฉะนั้น ก็ต้องกลับหลังหัน ให้เอาสติเป็นห้ามล้อ เอาไว้ใจเราก็จะสบาย ตายเมื่อไหร่ก็ตายได้ อยู่ก็ได้ ตายก็ได้ ถ้าเรามีสติ ไม่ว่าตรงไหนก็จะดี สติจะคอยคุ้มครองและคอยเตือน ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดี ก็เหมือนทำทำนบไว้ ก็สามารถเก็บกั้นคุณงามความดีของเราไว้ได้ สาธุ สาธุ สาธุ